สวัสดีตอนเย็นนะครับลมเย็นดีมากทุกคน นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะพิกัดตลาดบ้านท่อนะครับ น้ำลงเห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะทุกคน ลงเรื่อยๆอ่ะผมว่าเมื่อวานสูงกว่านี้นะเพราะที่ผมมองดูริมตลิ่งอะครับ อืม หรือว่าปีหน้ามันจะแรงหรือเปล่าทุกคน ทำไมน้ำลงดีจัง น้ำลงดีมากเลย นี่นะ แล้วน้ำก็ไม่แดงด้วยนะครับถ้าน้ำแดงก็แสดงว่าน้ำขึ้นนะ โอ้โหท้องฟ้าแบบ มีเมฆหมอกนะวันนี้ครึ้มทั้งวันเลยทุกคน วันนี้แบบ ประมาณว่าเหมือน ในครึ้มๆอ่ะเหมือนเมืองในหมอกอ่ะ เป็นครึ้มๆเป็นแบบ ไม่มีแสงเลย วันนี้ตากผ้าไม่ได้เลยอุตส่าห์ซักผ้า นะฮะ นี่คือบริเวณไฟแดงของตลาดบ้านท่อนะครับ ถัดไปนะฮะก็คือจะเป็นวัดบ้านท่อนะทุกคน ที่นั่นแบบพระเบาพระอุโบสถสวยมากเลยนะฮะถ้าใคร แบบจะมาไหว้โอ้มีจุดไหว้ทำบุญเยอะแยะเลยนะครับในวัดบ้านท่อนะ ถ้าใครผ่านมาก็แวะมาทำบุญได้นะ อ่านี่คือช่วงเย็นๆนะฮะ นี่คือระดับน้ำที่ ลอยลอยน้ำที่มันลดลงลดลงเรื่อยๆอ่ะทุกคน ลอยน้ำที่มันลดลงเรื่อยๆอ่ะ นะฮะ แต่ผมคิดว่าแบบ ถ้ามันลดเยอะจริงๆเขาคงมีประตูน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ ที่แบบไม่ให้น้ำลงเยอะมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆนะฮะมาถ่ายเห็นกันนะฮะทุกคน สะพานตลาดบ้านท่อนะฮะคึกคักทุกวันเลยนะฮะเพราะว่ามี ตลาดตรงหัวมุมนะฮะใครที่จะมา ตลาดนะฮะไม่มีที่จอดรถนะฮะ เต็มแน่นอนเลยนะฮะต้องเข้าไปจอดในวัดนะฮะ ต้องเข้าไปจอดในวัดเพราะว่าในวัดมีที่จอดรถเยอะนะครับแล้วก็ก็ ไม่เก็บตังค์นะฮะทุกคน อ่าผมก็เดินมาตลาดนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะฮะ มาอัปเดตบรรยากาศท้องถนนหนทางบรรยากาศเมืองเชียงใหม่ให้ทุกคนเห็นเฉยๆนะครับ